เบิ้ลปทุมราชโดนดราม่าทัวร์ลงหลังโพสต์ถึงลุงพลบ้านกกอก สวัสดีครับมาพบกับช่องยอดศรี channel นะครับสำหรับคลิปนี้จะพาท่านผู้ฟังทุกท่านไปติดตามข่าวของคุณเบิ้ลปทุมราชนะครับ เรียกได้ว่าโพสต์ผิดชีวิตเปลี่ยน จู่ๆก็โดนดราม่าทัวร์ลงสำหรับนักร้องลูกทุ่งอินดี้เบิ้ลปทุมราชที่ล่าสุดเจ้าตัวได้โพสต์ข้อความว่า ยุคที่เพลง cover ทำ master ทั้งเสียง สีและภาพ ยุคที่คนร้องเพลง cover ดังกว่าต้นฉบับ ยุคที่ต้องมีกระแส ค่อยพูดเรื่องคุณภาพ ยุคที่เป็นผู้ต้องสงสัย แต่รวยเงินรวยโชคลาภยุคที่หนึ่งร้อยล้านวิว แต่ขาดงานจ้าง ยุคที่ตำนานความขลัง แต่ต้องปล่อยวาง เล่นเฟซอยู่บ้าน ไม่ว่าจะเป็นยุคไหนหรืออย่างไร ในฐานะคนสร้างงานด้วยความตั้งใจแบบเราก็ต้องสู้ต่อไป ซึ่งหลังจากที่โพสต์ออกไป ก็มีชาวเน็ตหลายคนเข้าโจมตีอย่างหนัก หาว่าข้อความดังกล่าวเป็นการพาดพิงไปถึงลุงพล คนดังแห่งบ้านกกอก จนทำให้เจ้าตัวรีบลบข้อความนั้นทิ้งไป และในเวลาต่อมาจึงได้โพสต์ชี้แจงอีกครั้งว่า ก่อนอื่นขอชี้แจง กรณีโพสต์ของเมื่อวานนะครับ ถึงผมจะไม่ได้คิดอะไรไปถึงจุดนั้น แต่ในลักษณะการโพสต์คนที่อ่านมันก็เหมือนพาดพิงอยู่ดี แต่สิ่งที่ผมอยากอธิบาย คือในขณะที่ยุคสมัยอะไรมันเปลี่ยนไป เราคนทำเพลงก็ต้องสู้และอยู่กับมัน ไม่ใช่น้อยใจกับมัน แต่มันมีคำที่ผมเขียนแล้วทำให้อ่านแล้วรู้สึกไม่ดี ทั้งภาพรวมในความเป็นนักร้องศิลปิน และก็ข่าวสารในปัจจุบัน ผมกราบขอโทษด้วยนะครับ ทุกๆคน ไม่ต้องปกป้องผมถ้าผมผิด ผมแยกแยะได้ครับ ผมไม่เคยคิดว่าคนที่ด่า หรือว่าเราเขาอิจฉาเราไม่เลย แต่เขากำลังจะบอก จะสอนเราติเตือนให้เราปรับปรุงในสิ่งที่เราผิด แต่สิ่งไหนที่ผมไม่ได้มีเจตนา ผมก็แค่อยากจะแก้ไข ไม่แก้ตัว ขอน้อมรับสิ่งที่ผิด และอยู่กับสิ่งที่เกิด ผมเป็นคนลบโพสต์เอง แต่ไม่ได้ลบเพื่อหนีปัญหา แต่เป็นการลบทิ้งเพื่อไม่ให้เกิดปัญหา สืบเนื่องมาจากภาษายังเหมือนคิดน้อยในคำที่โพสต์ ขอบคุณครับ ครับนี่ก็เป็นการทัวร์ลงนะครับของเบิ้ลปทุมราชนะครับ ที่มีการโพสต์ส่อไปในการที่จะพาดพิงไปถึงลุงพล แล้วก็มี เอฟ ซี ลุงพลนั้นตามไปต่อว่าจนต้องลบโพสต์ทิ้งนะครับ ชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้กับช่องยอดสี Channel ด้วย แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ